สวย เห็ดดอกตูมดอกบาน สวยค่ะทุกคน อันนี้คือเห็ดไข่บ้านสวนนะคะ ทุกคน กลุ่มนี้สวยงามกว่าแม่นบ่ทุกคน สวยทุกดอกเลยค่ะ อันนี้คือดอกตุ่มๆสวยงามนะคะ ดอกบานมีไหม มีเยอะค่ะ วันนี้ก็เยอะนะคะ เห็ดเราได้เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้เอาดอกสวยงามมาฝากทุกคนนะคะ บรรยากาศเห็ดดอกสวยงามบ้านสวนจำปาสารนะคะ อันนี้คือเห็ดเช้าของวันที่หนึ่งมิถุนาดอกสวยๆเลยค่ะ ทุกคนสวยงามไหมคะ ดอกเฉพาะดอกตูมเด้อพี่น้องเด้ออ่า อันนี้มันพ่อสำนีเก็บได้นี่สวยค่ะ ทุกคนต้องการนี่คือเห็ดไข่บ้านสวนในเช้าวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ ทุกคนสวยงามไหมคะ สวยนะคะ ทุกคน อ่า คนเบิ่งความสวยงามที่แตกต่างเมื่อกี้นี่ดอกตูมพี่น้อง ที่นี่ดอกบาน ดอกบานสวยอีหลีพี่น้อง แบบนี้ขึ้นจานคันเฮาปิ้ง ส่วนมากเห็ดไข่เอาไปเฮ็ดอิหยังกินก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง แต่ว่าอ่าคันภาคอีสานบ้านเฮานี่เอาไปซุปพี่น้องเนาะเอาไปป่นจะป่นเฉพาะเพิ่นซื่อๆก็ได้ หรือจะป่นใส่กบใส่ปลาแซ่บเบิดพี่น้อง อันนี้คือเห็ดไข่บ้านสวนเช้าวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ สวยงามทุกดอกเลยมื้อนี้แบ่งปันให้ลูกสาวไปแล้วครึ่งกิโลก็เอ่อครึ่งครึ่งกิโลกว่าๆพุ่นล่ะพี่น้องหลายๆเต็มดอกบานนี่จะเบาพี่น้อง ดอกบานนี่จะเบาเต็มถุงน้อยนึงพี่น้อง เกือบกิโลพุ่นละเว้าง่ายๆก็ได้นะพี่น้องเนาะแบ่งให้ลูกสาวเอาเมื่อป่นนะคะอ่าเมื่อซุปนะอันมื้อนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งว่าดอกสวยงามมีหลายบ่หลายดอกพี่น้องนะคะ อันนี้คือธรรมชาติบ้านสวนเห็ดไข่เฮานี่บอกให้เลยว่า เก็บทุกมื้อได้ทุกมื้อหลายคนว่า มันออกอีหลีปานนั้นบ่เห็ดเจ้าออกอีหลีพี่น้องมื้อนี้ให้ลูกสาวมาเก็บเลยสิได้ว่าว่าสิบ่ได้ว่าคนรอกับคุณสมบัติพากันสร้างคอนเทนต์บ่ได้สร้างพี่น้องมื้อนี้ลูกสาวมาเก็บก็สะอ่อนได้หนึ่งตะกร้าเต็มๆสรุปแล้วมื้อนี้ก็ประมาณสองกิโลค่ะทุกคนตามที่เช็คเบิ่งแล้วเพราะว่ามื้อกี้นี่ลูกเอาเมื่อกะเกือบกิโลแล้วนะคะ แล้วมาที่นี่เฮามาสั่งเมื่อกี้เฉพาะดอกตูมก็ครึ่งกิโลแล้วดอกบานอีกประมาณสองกิโลค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิได้ฮอดสองกิโลบ่เดี๋ยวคุณสมบัติเอาขึ้นแต่สั่งเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่าเห็ดเฮามื้อนี้ดอกสวยงามงามทุกมื้อค่ะ ทุกคนงามทุกมื้อ <laughs> คือเจ้าของสวนนี่ล่ะคือเจ้าของสวนตั้งแต่เป็นสาวขำๆค่ะขำๆ <laughs> ยามนี้เฒ่าแล้วพี่น้องหกสิบกว่าแล้วหกสิบเอ็ดแล้วค่ะ จะเข้าอายุเยอะแล้วเกษียณแล้วค่ะ หลายคนถามว่าซุเทื่อเจ้าคือบ่เก็บเห็ดดอกน้อยมื้อนี้คือได้เก็บเห็ดดอกน้อยน้อยอีหลีก็มีเป็นหยังคือเก็บ เก็บเพราะว่าหยังดอกน้อยเพิ่นอยู่กับดอกใหญ่พี่น้องตามที่คุณสมบัติเก็บเนาะเพิ่นสิอยู่กับดอกใหญ่จังซี่คันได้เฮาได้เก็บดอกใหญ่จังซี่แล้วปั๊บดอกน้อยที่อยู่นำกันคันได้สัมผัสแล้วเห็ดเพิ่นจะบ่ค่อยใหญ่ก็เลยให้เก็บกับอีกมื้อนี้มีหลานๆพี่น้องหลานๆน้อยๆมาเก็บเพิ่นสะอ่อนจังดอกใดนะที่เพิ่นว่าเออดอกนี้พี่น้อง คุณแม่อ่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าคุณยายเห็ดมันยังดำอยู่ <laughs> พี่น้องเห็นว่านี่คือความคือจินตนาการของเด็กน้อยคิดว่าเห็ดดอกนี้มันดำปกติเห็ดเฮามันดอกขาวดอกใหญ่พี่น้องแม่นบ่ดอกใหญ่เนาะเออดอกมันจะขาวนะพี่น้องเนาะนี่ <coughs> ดอกขาวค่ะทุกคน ปกติเห็ดบ้านสวนดอกขาวนะพี่น้องเนาะดอกจะขาวแบบนี้ ลูกหลานหลานไม่เห็นดอกมัน คุณย่าไอ้คุณยายทำไมเห็ดมันดอกดำก็เลยให้เนาะลูกหลานเขาเก็บพี่น้อง อันนี้คือมื้อนี้ได้เห็ดดอกน้อยก็คือบอกนะคะ อีกอย่างหนึงเพิ่นติดดอกใหญ่คันได้จับดอกใหญ่แล้วก็ต้องเอาดอกน้อย อีกอย่างหนึงลูกหลานผู้น้อยๆมากก็เลยอยากให้เขาได้มีบรรยากาศในการเก็บเห็ดก็เลยว่าเอาเก็บเลยลูกเก็บเลย อันนี้คือธรรมชาติพี่น้องนะคะ บ้านสวนเราเห็ดไข่เก็บทุกวันได้ทุกวันค่ะ